สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับหุ่นยนต์ยักษ์โบราณว่ามันเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นในการนำพาลูฟี่ไปเจอกับกองทัพอันยิ่งใหญ่ของจอบอยคนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะฮะเพราะว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณมันคือหุ่นที่เวก้าพังบอกนะว่ามันเนี่ยไม่มีห้องคนขับที่อยู่ภายในเพราะฉะนั้นหุ่นโบราณตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ที่มันทำงานแล้วก็เคลื่อนไหวอัตโนมัติใช่ไหมฮะ และเมื่อ200 ปีก่อนมันเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็บุกไปที่เมริจัวแต่ว่าพลังงานของมันนั้นก็ได้หมดไปซะก่อนมันก็เลยทำให้หุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยในตอนนี้นั้นมาอยู่ที่เอเคสแต่ว่าในตอนนี้เวก้าพังเขานั้นก็ยังไม่รู้นะว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณตัวนี้เนี่ยมันใช้พลังงานอะไรในการเคลื่อนไหวนะฮะแต่ว่าจู่ๆในช่วงเวลาที่ลูฟี่ในชาร่างเกียร์5ในตอนนั้นหุ่นยนต์ยักษ์โบราณตัวนั้นก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นจนมันทำให้เรื่องราวในตอนนั้นมันน่าตื่นเต้นว่าหุ่นตัวนั้นเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาแล้วก็ช่วยลูฟี่ที่เป็นเทพนิกาต่อสู้กับแซเทิร์นและคิสรุในสงครามการต่อสู้ที่เกาะเอเคสหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยมันคือวิทยาการที่ถูกสร้างมาตั้งแต่อดีตในช่วงที่เวก้าพังบอกนะว่าสมัยนั้นเนี่ยอาณาจักรโบราณนั้นมีความล้ำหน้ากว่าในปัจจุบันนี้ซะอีก มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าหุ่นโบราณตัวนั้นอาจจะมีความสามารถและก็พลังที่มันเหนือกว่าหุ่นยนต์ในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องราวพวกนั้นก็ได้หยุดลงเพราะว่าจู่ๆเนื้อเรื่องเนี่ยก็ได้ไปโฟกัสที่การต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับคิซารุที่กำลังสู้ตัดสินกันและหลังจากนั้นก็ได้ลากยาวไปสู่เนื้อหาการย้อนอดีตจนมาถึงในตอนนี้ที่กลับมาที่เนื้อหาในปัจจุบันซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะว่าในตอนนี้เนี่ยหุ่นยนต์ยักษ์โบราณนั้นได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วนะฮะซึ่งการที่มันตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็น่าจะมีเหตุผลของมันไม่ว่าจะเป็นการตื่นขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือลูฟี่ที่เขานั้นมีความสามารถโดนิกาและก็เป็นจอบอยที่กลับมาหรือว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณตัวนั้นเนี่ยจะมาช่วยยื้อให้พวกลูฟี่นะฮะพาเวก้าพังนั้นหนีไปแล้วก็ทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยไม่สามารถไล่ตามพวกลูฟี่ไปได้หลังจากนั้นเพราะว่าในตอนนี้เวก้าฟอร์01เนี่ยมันก็ได้ถูกทำลายไปแล้วเพราะฉะนั้นแผนการในการหลบหนีของพวกลูฟี่ในตอนนี้นี่ก็ไม่สามารถทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นการตื่นขึ้นของหุ่นโบราณเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการตื่นขึ้นเพื่อมาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และการที่หุ่นตัวนี้นั้นถูกสร้างมาในอดีตและมันตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาที่ลูฟี่ในชาร่างเกียร์5เนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่พลังงานของมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับนิกาเทพดวงอาทิตย์และการที่วิทยาการในอดีตมันสร้างหุ่นยนต์ยักษ์นี้ขึ้นมานั่นก็หมายความว่ามันนะฮะก็น่าจะหมายความว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยมันก็น่าจะมีอยู่หลายตัวแล้วก็น่าจะมีอยู่เป็นกองทัพเพราะฉะนั้นการมาหุ่นยนต์ยักษ์โบราณตัวแรกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่มันกำลังจะบอกนะลูฟี่เนี่ยกำลังจะมีกองทัพหุ่นยนต์ยักษ์โบราณหลังจากนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าหุ่นโบราณตัวนี้เนี่ยมันตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาที่ลูฟี่ในชาร่างเกียร์5ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณตัวอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูฟี่ในชาร่างเกียร์5ในตอนนั้นหุ่นยนต์ยักษ์โบราณพวกนั้นก็ต้องตื่นขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าประเด็นสำคัญนั่นคือหุ่นยนต์ยักษ์โบราณพวกนั้นเนี่ยในตอนนี้พวกมันนั้นอยู่ที่ไหนถูกซ่อนเอาไว้หรือว่าพวกมันเนี่ยกำลังหลับไหลอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่าการมีอยู่หุ่นโบราณเนี่ยมันก็น่าจะเป็นภัยต่อรัฐบาลโลกเป็นอย่างมากนะฮะเพราะเพียงแค่มันตื่นขึ้นมาเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ยังสามารถบุกไปที่แมรี่จัวได้อย่างสบายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในตอนนั้นพลังงานของมันนั้นไม่หมดเนี่ยมันก็น่าคิดว่าแมรี่จัวนี่จะถูกทำลายไปขนาดไหน และถ้าเกิดหุ่นยนต์ยักษ์โบราณนั้นบุกไปที่เมริจัวพร้อมกันเนี่ยในตอนนั้นมันจะกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่รัฐบาลโลกนั้นต้องรับมือกองทัพที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ยักษ์โบราณสุดแกร่งหรือเปล่านะฮะ และการที่เนื้อหาในภาคเอเคสมันได้มีการพูดถึงหุ่นยนต์ยักษ์โบราณและก็วิทยาการสมัยก่อนเนี่ยบอกกับเรื่องราวที่ว่ากองทัพหุ่นยนต์ยักษ์โบราณมันอาจจะทำให้รัฐบาลโลกนั้นต้องเจอเข้าศึกใหญ่เรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับคำพูดหนุ่มข่าวนะว่าในวันที่มีคนเจอวันพีชหลังจากนั้นรัฐบาลโลกจะต้องเจอเข้าศึกใหญ่แน่ซึ่งจากคำพูดที่มั่นใจขนาดนี้ของหนวดขาวเนี่ยนั่นก็หมายความว่าที่เกาะสุดท้ายลาฟเทลมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่อยู่ที่นั่นจนมาทำให้รัฐบาลโลกนั้นต้องเจอเข้าศึกใหญ่ใช่ไหมฮะและการที่ก่อนหน้านี้โรเจอร์ไปที่นั่นและมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมามันก็น่าสนใจว่ามันเนี่ยจะต้องไปเฉพาะจอยบอยที่ไปที่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากเรื่องราวที่เอเคสสงครามกับรัฐบาลโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องราวของหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นมีความเกี่ยวข้องกันและที่ลาเพลนั้นมีกองทัพหุ่นยนต์ยักษ์โบราณที่มันหลับไหลอยู่เนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะไม่น่าแปลกใจที่หนวดขาวจะพูดแบบนั้นนะฮะเพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดลูฟี่เขานั้นไปที่ลาเพลแล้วการที่เขานั้นเป็นเทพเป็นโอทินิกาและเขานั้นก็เป็นจอบอยที่กลับมาแถมลูฟี่ยังมีพลังในการปลุกหุ่นยนต์ยักษ์โบราณให้ตื่นขึ้นมาได้อีกในตอนนั้นก็ลองคิดดูนะลูฟี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นปลุกหุ่นยนต์ยักษ์โบราณทั้งหมดขึ้นมาและหุ่นโบราณทั้งหมดบุกไปที่แมริโจพร้อมกันแล้วช่วยลูฟี่ในการต่อสู้รัฐบาลโลกเนี่ยสงครามในครั้งนั้นจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะว่านี่ยังไม่ได้นับรวมนะฮะเหล่ากองเรือและเหล่าพันธมิตรที่พร้อมจะช่วยกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้รัฐบาลโลกอีกมากมายเพราะฉะนั้นหุ่นยักษ์โบราณในภาคเอเคสเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะฮะเกี่ยวกับกองทัพใหม่ลูฟี่ที่เต็มไปด้วยหุ่นยักษ์โบราณเพื่อต่อสู้รัฐบาลโลกหลังจากนี้นั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาที่ใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ